ช่างภาพเลยครับ ช่างภาพกำลังกินต่อลุงอ้วนนะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หอยนา โอ้ย นี่หอยนา Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนคือเก่าครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ โอ้โห พี่น้อง ฝนตกไหม นี่ยังรินอยู่ข้างหลังลุงอ้วนนี่ <laughs> ถ่ายอยู่ท่งนาใต้ตีนเขา อะ เอาบ่เป็นหยัง กินไปนำกับตากฝนไปนำ ข้างซ้ายลุงอ้วนเพิ่นมีแสงพอแจ่มๆ นี่พี่น้อง นี่ส่องหน้าลุงอ้วนนะ ข้างนี้ขาว ข้างนี้ดำ <laughs> เอาพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ โฟกัสอยู่กับอาหารดีกว่า อ่ะ มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆ ครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หอยนา โอ้ย นี่หอยนา หอยนาตัวอ้วนพี่น้อง อ่ะ ก็มีผักเคียงหลายๆ ครับ ลุงอ้วนได้ผักเกษตร ยอดกฐินเฮานี่แหละ นี่ มากินนำ มีหน่อไม้ไล่ครับนี่ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ แล้วก็ถั่วพู นี่ครับ ถั่วพู มา มา มาแซมกัน บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาครับมื้อนี้ กินเลย อ่ะ อันนี้เป็นหอยนาแบบดั้งเดิมนะพี่น้อง ถ้าสังเกตนะครับ หัวมันเป็นสิ นี่หอยนา อีกแบบหนึ่งที่มันไล่ๆ ก็เป็นหอยนาพันธุ์ใหม่ครับ เป็นหอยนาข้าวนะครับ นี่เพิ่นเอิ้น มันสิออกไล่ๆ อีกหน่อย อันนี้แบบดั้งเดิม อ่ะ แซ่บคือเก่า ตาแบบดั้งเดิม หัวมันสิใหญ่กว่า น้ำปลาร้าจั๊วจ๊าด มะระขี้นกน้อย เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ลุงอ้วนได้กระเทียมโทนมาใส่พร้อม ส้มตำหอยนา กับบรรยากาศฝนตก ยอดกฐิน พี่น้อง หาข้าวหาน้ำกินกัน Let's yummy together. <laughs> กินหอยบ่เปลืองข้าว <laughs> ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง มื้อนี้มาแบบมอมแมมเลย เทิงฝน เทิงเหงื่อ เทิงเผ็ด หมดเท่านั้น เมนูบ้านๆ แต่รสชาติไม่ธรรมดา มีปู ปูดอง ปูนา เอาเถอะว่า <laughs> แกะ เหลือจักหน่อยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ลุงอ้วนฝ่าน้ำฝน อาจจะเร่งนิดหน่อย ฝนตกปอแปะปอแปะ แซ่บขนาด หน่อไม้ไร่พี่น้อง จากภูข้างหลังลุงอ้วนเนี่ย ภูเก่า บ้านลุงอ้วน ผักเกษตรคุยเด้อ ของแซ่บ เข้ากันคัก โอ้ เผ็ด มาเชื่อมโทษพี่น้อง ขออนุญาตบาคำ เหงื่อเข้าตา <laughs> ที่ลุงอ้วนบอก หอยนาข้าว พันธุ์ใหม่ครับ ตัวแรกๆ คือพี่น้อง ตัวแรกๆ หัวอ้วนๆ คือกันล่ะ รสชาติจะออกหวานกว่าแบบเก่าครับ กรุบๆ ออกหวานๆ คุยตำบักหุ่ง หมดเท่านั้น เอาซ้อนยอดกฐิน เริ่มมาละ มะระน้อยมะระขี้นก แซ่บคือกันครับ ผมมาคุยตำหุ่ง เลอะเอ็งน้อยพี่น้อง แซ่บ อันนี้เปิดบ่ออก แยกไว้ก่อน โอ้ ทั้งกินทั้งแซ่บ เรื่องน้ำฝน ฟ้าฮ้องพึมๆ เอาพี่น้อง อีกจะคำกัน ช้อนปู <laughs> หอม ทั้งกึ่งแซ่บ บักหอยนาตำหุ่งหมดเท่านั้นพี่น้อง เอ้าพี่น้อง แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ฟ้าฮ้องฮึมๆ มืดแล้วพี่น้อง ฝนอะไร เอ้า มื้อนี้ครับเมนูตำบักหุ่งกับใส่หอยนาครับ นี่ เดี๋ยวลุงอ้วนเอาไปกินต่อ โอ้ รับบ่ไหวแล้วเผ็ด แซ่บๆ ครับ กับบรรยากาศฝนตกเนี่ย ยามมื้อแลง ฝนตกรินปรอยๆ ครับ ท่งนาใต้ตีนเขา อ่ะ ผู้ใดติดตามลุงอ้วนมาถึงช่วงสุดท้าย ลุงอ้วนก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ลุงอ้วนเด้อครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจ ทั้งยูทูบ และทั้งติ๊กต็อกครับ สำหรับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศจังซี่ครับ ฝนตกรินปรอยๆ งามบ่พี่น้อง เร็วๆๆๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ปูนปูน